สวัสดีครับ มาอัปเดตตลาดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายนกันเนอะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ เจ็ดโมงสี่สิบห้า เราก็มาเริ่มต้นกันที่กราฟแรกเลยจ้ะ ก็คือกราฟของ BTC ยู เอส ดี ที นั่นเองเนอะ กราฟ BTC ยู เอส ดี ที ตอนนี้ บี ที ซี เขาอยู่ที่บริเวณ หนึ่งแสนห้าพันสามร้อยแปดสิบสอง จุดนะ ก็ตอนนี้ บี ที ซี เขาติดแนวต้านบริเวณ หนึ่งแสนหกพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก จุดนั่นเอง คือหาก บี ที ซี เขายังไม่สามารถขึ้นไปยืนเหนือบริเวณ หนึ่งแสนหกพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก ได้เนี่ย ก็มีโอกาสไหลลงมาทดสอบ หนึ่งแสนสามพัน ถึง หนึ่งแสน แต่หากเขาขึ้นไปสามารถยืนบริเวณ หนึ่งแสนหกพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก ได้เนี่ย ก็มีโอกาส rebound ไปทดสอบบริเวณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ได้อีกเช่นกันนะ ตอนนี้ก็คือใช้จุดวัดใจบริเวณ หนึ่งแสนหกพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก เป็นเกณฑ์อ้างอิงนั่นเอง เพื่อนๆก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ถัดมาก็เป็นกราฟของ Ethereum นั่นเองนะ ตอนนี้ Ethereum ก็มาอยู่แถวบริเวณจุดวัดใจก็คือแถวแถวบริเวณ สองพันห้าร้อยสี่ จุดนั่นเอง ตอนนี้ Ethereum เนี่ยเขาอยู่บริเวณ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะ คือเขาไม่ควรจะหลุดบริเวณ สองพันห้าร้อยสี่ เพราะหากบริเวณ สองพันห้าร้อยสี่ จุดเนี่ยเขารับไม่อยู่เขามีโอกาสย้อนลงมาทดสอบแถวบริเวณ สองพันสามร้อยหกสิบ ได้ แต่หากเขาสามารถยืนบริเวณ สองพันห้าร้อยสี่ จุดได้เนี่ยเขาก็ยังมีโอกาส rebound ไปทดสอบ สองพันเจ็ดร้อย ได้เช่นกันนะ ตอนนี้ใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ต่อมาก็เป็นเหรียญของ ADA Cardano นั่นเองนะ ตอนนี้ ADA Cardano เนี่ยเขาอยู่บริเวณ ศูนย์จุดหกสามหนึ่งสี่ เขายังไม่สามารถขึ้นไปยืนบริเวณ ศูนย์จุดหกสี่สองสาม ได้เนี่ยเขามีโอกาสย้อนลงมาทดสอบแถวบริเวณ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง ได้นะ เพราะเป็นบริเวณเส้นฟิโบ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่หากเขาสามารถขึ้นไปยืนเหนือบริเวณ ศูนย์จุดหกสี่สองสาม ได้เนี่ย เขาก็มีโอกาส rebound ไปทดสอบแถวบริเวณ ศูนย์จุดหกแปด ได้เช่นกัน ตอนนี้ใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ถัดมาก็เป็นกราฟ SET Index บ้านเรากันบ้างนั่นเอง กราฟ SET Index บ้านเราเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเขาปิดแถวบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดเจ็ดศูนย์ ตอนนี้จุดเฝ้าระวังของ SET Index ก็คือ หนึ่งหนึ่งสองสอง โดยประมาณนั่นเอง เพราะหากบริเวณ หนึ่งหนึ่งสองสอง เนี่ยเขาไม่สามารถยืนได้ เขาอาจจะไหลมาทดสอบบริเวณเส้นฟิโบ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แถวแถว หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ แต่หากบริเวณ หนึ่งหนึ่งสองสอง ยืนได้เขาก็มีโอกาส rebound ไปทดสอบแถวบริเวณ หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ ถึง หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ ได้นั่นเองนะ ใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ตัวที่พยุงเซ็ตเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานั่นจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากพี่เดลนั่นเองจากก็คือเดลต้า เดลต้าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ปิดที่บริเวณ เก้าสิบเก้าจุดห้าศูนย์ นะตามที่คุยกันไปเมื่อก่อนหน้านี้ คือตอนเนี้ยจุดแนวต้านของพี่เดลเนี่ยก็คือบริเวณ เก้าสิบเก้า จุดเจ็ดห้า หากเขายืนได้เขามีโอกาสไปทดสอบ หนึ่งร้อยสี่ แต่หากบริเวณ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เขายังยืนไม่ได้เนี่ย ก็ยังมีโอกาสย้อนลงมาทดสอบ เก้าสิบห้าจุดห้าศูนย์ ได้เช่นกันนะ ตอนนี้ใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ตะกี้ตัวพยุงตอนนี้มาก็มาดูตัวกดดัชนีเมื่อวันศุกร์กันบ้างก็คือเป็นใครล่ะ ก็คือพี่ออสนั่นเองจ้ะ AOT AOT เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็มาปิดที่บริเวณ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดห้า นั่นเองนะ และลงมาทดสอบเส้นฟิโบ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยที่บริเวณ ยี่สิบแปดจุดห้าศูนย์ และเขามีการดีดกลับไปได้ ตอนนี้จุดเฝ้าระวังของ AOT ก็อยู่แถวบริเวณ ยี่สิบเก้าจุดห้าศูนย์ นั่นเองนะ หากบริเวณ ยี่สิบเก้าจุดห้าศูนย์ เขายืนได้เขามีโอกาส rebound ต่อได้ แต่หากบริเวณ ยี่สิบเก้าจุดห้าศูนย์ เขายืนไม่ได้เนี่ยก็มีโอกาสไหลลงต่อได้เช่นกันนะ ใครมีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ วันนี้ InvestDD ก็ขอมาอัปเดตข้อมูลกับเพื่อนๆประมาณนี้ก่อน หากดูแล้วชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วย วันนี้ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบาย